แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย ขอแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอาม่วย ข้ามปงตาลผ่าดงต้นกล้วย หอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย แจ็คมาถึงร้องโอ้มายก็อด เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอด เกาะกลางไม่มีสะพานทอด ผมว่ายน้ำไม่เป็น กากอยก็หัวเราะสะใจ เจ้าหญิงเชิดจึงถอนหายใจ ไล่คาวบอยกลับบ้านกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความตาชาย แจ็คเรียนว่ายน้ำ 20 ปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าที ไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้ จะไปช่วย ม่วยยิ้มยินดี คุณพระช่วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอาม่วย ข้ามปงตาลผ่าดงต้นกล้วย หอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย แจ็คมาถึงร้องโอ้แย่ ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่ หารู้ไหมว่ามีจระเข้ คาวบอยตายอย่างทรมาน กากอยขอเจ้าหญิงแต่งงาน ม่วยตกลงเพราะควรขึ้นคาน อวสาน